สวัสดีครับ พบกับผมช่องหนองหอยปัง มื้อนี้จะพามาเบิ่งรายได้คนขับแมคโคร ในประเทศไทยกันนะครับ มื้อนี้จะพาไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปกันที่จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภูก็เป็นพื้นที่ราบนะครับ แต่ว่ามีภูเขาล้อมรอบ มีคำขวัญว่าศาลสมเด็จพระนเรศวร พระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินถ้ำหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายนะครับ ถ้ามาขับแมคโครทางนี้ ไปเที่ยวถ้ำผาเจาะแหน่ เที่ยวถ้ำกองเพล เที่ยวถ้ำสุวรรณคูหา ครับ ไปเบิ่งค่าแรงกันเลยครับ ตอนนี้ค่าจ้างเป็นเดือนก็ สองหมื่นห้าพันแล้วนะครับ ถ้าเอาเป็นเป็นมื้อนะครับ เป็นวันก็มื้อวันละพันครับ โอทีชั่วโมงละร้อยนะครับ มีข้าวกินฟรีครับ อาหารสามมื้อ ถ้าขุดแบบเหมาบ่อนี่ก็ บ่อหนึ่งก็พันหกครับ มีกบ มีเขียด มีปู มีปลากินแหล้วครับ สบายอยู่ทางพุ้นครับ ถ้าผู้ใดได้มาขับทางนี้ก็บ่ค่อยได้ซื้ออาหารแนวอยากแนวกินแล้วครับ รถเล็ก รถใหญ่ รถน้อยก็จ้างเหมาร่วมกันไปเลยนะครับ เฮ็ดร่วมกัน จ้างแบบอยู่ครอบครัวครับ ทางนี้ ทางหนองบัวลำภูครับ นี่ครับ สวัสดีครับ